เพราะเดี๋ยวเขาเรียบร้อยเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเราแค่เราที่จะมา ของมีค่าของคุณทอยก็ออกมาเลยครับ ของมีค่าออกมาให้หมดเลยครับ
เขาใช้บ้านอยู่ที่มา
อ๋อ
เปลี่ยนรองเท้าด้วย
ที่กระเป๋าเนี่ยใส่กระเป๋า
เราก็แตะบัตร
บันทึกไปเลย
พี่จึงเช็คเลข
ในรถนี่ มีทรัพย์สินมีค่า อะไรอยู่ไหมครับ เอาออกหมดแล้วเนาะ อ่า ไม่มีทรัพย์สินมีค่าอะไรแล้วนะอันนี้ เอกสารเลยเอ่ย
ทะเบียน
เป็นทะเบียนทะเบียนไหนทะเบียน อ๋อเราไม่ได้ติดเหรอ
พอดีเพิ่งเปลี่ยนป้ายมา
อ่ะเอาให้ดูหน่อยเลย
เปิดเปิดเลยน้องหยิบออก
โอเคเป็นทะเบียน
กี่โมงสิบห้าสิบห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งห้าเนี่ย
สิบห้าหนึ่งห้าพี่ฝน ตรวจค้นหนึ่งศูนย์สองสองเนาะเสร็จสิ้นเนาะ ก็ยึดยึดสิ่งของไปตามบันทึกเดี๋ยวไปทำบันทึกที่ปอทเนาะอ่าตามนี้ไม่มีอะไรเสียหาย
ให้ถึงเลขบัญชี ธนาคารบัญชี แล้วยังขายของอยู่
แต่ช่วงนี้ฝนตกครับ
ขายเสื้อผ้าเหรอ
ใช่ครับ
บ้านที่เช่าเดือนเท่าไหร่
หมื่นห้าครับแต่มันก็คือเป็นหมื่นสองครับขายเสื้อผ้าไม่ค่อย
มือสองเหรอ ดีดีมากนะถูกกว่าคอนโดผม
ช่วงนี้ขายของไม่ได้ก็เลยขอเจ้าของบ้าน
ขอจุ้ยเนี่ยดูแล้วมันมีกลุ่มประมาณยี่สิบเว็บอะของเราในประมาณสี่นะ มีหกเก้ามีเปิดสล็อตฮีโร่อะไรพวกนี้นะ เจแฟใช่ไหมครับ มีมีกี่เว็บสี่หรือว่าสี่กลุ่มอื่น เดือนนึงใช่ไหม H E P G H E P S นะ
บัญชีกสิกรอยู่ไหน
โอเคอันนี้คุยง่าย พวกสมุดบัญชีพวกกสิกร
กสิกร
เดี๋ยวผมใช้หมดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีคอม ไป
โทรศัพท์อีกเครื่อง
ไปทีละส่วน
โทรศัพท์อีกเครื่อง
ทำไมไม่เปิดแต่ว่าทำไม
อันนี้เครื่องนี้ไม่ทำอะไร
ไว้ไว้ไว้เฉย
ตะวันนะครับ
ถ้าไม่หมูแบบ
ใช่ไหมเนี่ยพี่เป็นตำรวจปอทนะ
ค่ะ
เอาความผิด
วันนี้พี่
เดี๋ยวเชิญ
ปอทนะที่เอาหมาย
อยู่กับใครอยู่ใคร
แฟนครับ
อ๋อแฟน
ไม่ต้องตกใจเลยหรอกไม่มีอะไร
ไม่ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรเรามีหมายค้นมา
ที่เอาหมายค้นศาล
อันนี้ผมพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์นะครับสารวัตรปอทเป็นสารวัตรประดิษฐ์นะครับ
อืม
นี่สารวัตรชาพิมลนะครับ อันนี้เรานรายุทธนาแก้วนะครับโอเคเดี๋ยวให้
ไอ้แฟน
อ่านหมายค้น
อันนี้ที่เอาหมาย
หมายค้น
แสดงหมายค้นก่อน
ค้นศาลอาญาที่หกเจ็ดสี่ มาค้นบ้านเลขที่ เก้าสองเจ็ดทับหนึ่งสามแปดบ้านนี้นะ
ครับผม
อ่าแล้วที่ ศาลเนี่ยให้มอบให้สารวัตรนำค้นบ้านเพื่อที่จะพบและยึดสิ่งของ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ
ครับ
ตั้งแต่หกโมง เป็นต้นไป
จนกว่าจะเสร็จสิ้น
นะ
เป็นหมายของศาลอาญานะ
เป็นหมายศาลอาญา
อันนี้บ้านเลขที่นี้เป็นบ้านใคร เป็นบ้านใครเราเช่าครับอ๋อบ้านเช่าโอเคโอเคโอเค
บ้านเช่าเช่า
เอาเดี๋ยวพี่มาเร็วค้นค้น
เราเช่าเดือนเดือนเท่าไหร่
หมื่น
อ๋อ
ห้า
โอเค
ก็
อืม
แฟนแฟน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนครับอันนี้ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเว็บ
เดือน
นะครับ คือเป็นเราใช้บัญชีตัวเองเลยแหละพวกบัญชีพักบัญชีถอนบัญชีอะไรพวกนี้ถูกไหม
นะ
พวกบัญชี เอส ซี บี อะไรพวกนี้ สิ่งที่ต้องการนะครับก็พวกทัวร์ที่เราเข้าหลังบ้านใช้เครื่องไหนใช้คอม ตรงนี้ เปิดเข้า นี่อยู่ หกเก้า พี เอส เว็บเว็บอันนี้ที่ที่ที่เกี่ยวข้องก็คือหกเก้า หกเก้า พี จี สล็อต ติดหกเก้า พี เอส
ใช่ที่มาตามหมายศาลมีนบุรีที่คอควายสองสองศูนย์หกเจ็ดนะลงวันที่เก้า
ได้
ให้ สารวัตรชาพิมลเนี่ย
ครับ
นำพวกมาตรวจค้นบ้านอย่างนี้เพื่อที่จะตรวจยึด
อ้าวพี่สาวบอกว่ามาเอาเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไป
ครับ อ๋อได้ได้
ตามหมายใช่ใช่ตามหมาย
อันนี้เป็นหมายค้นของศาลศาล
อ่าศาลอาญามีนบุรี
ของค้นของใครอ่ะ
คนบ้านเราเนี่ย
ค้นบ้านหลังนี้บ้านนี้
คือบ้านเลขที่
สี่ศูนย์หกทับหนึ่งสองเจ็ดใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต
ได้ครับ
ดูนี่
เข้าไปนั่งมาก่อน
ใช่
เก้าวันนี้ ศาลอาญามีนบุรีนะนี่ลงบันทึกจับตรวจยึดนะ ตามนี้นะ ก็เพื่อทำการตรวจค้นบ้านที่ของบ้านที่ของเราคือสี่ศูนย์หก แล้วก็ พบเรานะนายจักรพันธ์แสดงตัวเป็นผู้อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะก่อนทำการตรวจค้นในตัวเป็นเจ้าที่ของพวกพี่อ่ะในตัวเป็นตำรวจแล้วนะก่อนมาตรวจค้นแล้วก็ แจ้งให้เราดูจนเป็นที่พอใจนะครับจากการผลการตรวจค้นก็ทำการตรวจสอบ จำนวนหนึ่งรายการคือรถยนต์ที่ยึดไปนะครับคันนี้และตำรวจก็ได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องตามบันทึกตรวจค้นคือตัวนี้ครับให้น้องแล้วก็ ในการตรวจค้นครั้งนี้ครับเจ้าที่ตำรวจก็ได้มี ก็ได้กระทำการด้วยสมัครใจนะของตนเองนะครับโดยที่ตำรวจไม่ได้มีการทำการจับกุมนะ ควบคุมตัวแล้วก็ใส่เครื่องการอย่างใดอย่างหนึ่งครับแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเรานะแล้วก็ไม่ได้บังคับขู่เข็ญเรานะครับหลอกลวงทรมานให้การทำการใดๆก็เดี๋ยวให้น้องลงชื่อตรงนี้ไว้ อ่ะนี่แผ่นหนึ่ง
อ่ารถคันนี้นะคะรถของน้องนะคะก็คือเราขอยืมไปตามพรบ ข้อเงิน
ฟอกเงินครับ
พรบข้อตามเอ่อคนที่เรา
เรายินยอมนะ รับทราบ โอเคครับ ครับ โอ้โหเขา สลบอยู่แล้วสลบอยู่แล้วไม่เป็นไร